สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเน็ตฟรีคูณสองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแจก อินเทอร์เน็ตในเครือข่ายของ AIS นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมช่องนะคะ ที่ย้ายมาจากช่อง MadamMedia เน็ตฟรีนะคะ วันนี้ก็จะมาแจกในช่อง ใหม่ช่องนี้นะคะ ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะก็คือ อ่าวันนี้นะคะจะ เติมอินเทอร์เน็ตให้จำนวน ห้าสิบ ท่านแรกนะคะ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวมาฟังกติกานิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนั้นนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ กติกาของเรานะคะก็คือ ฝากเพื่อนๆนะคะ ดูคลิปวิดีโอนะคะ จนจบคลิปนะคะ ก่อนทำการคอมเมนต์นะคะ ถ้าไม่ดูวิดีโอก่อนนะคะ แล้วไปคอมเมนต์ก่อนนะคะ ข้อความของเพื่อนๆก็จะถูกลบทิ้งจาก YouTube นะคะ เพราะว่ามันเป็นกฎใหม่ของ YouTube นะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งใจด้วยนะคะ แล้วก็ เมื่อได้รับ ข้อความจากอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ ย้อนกลับมารีวิวให้ด้วยนะคะ เพราะว่า ครั้งต่อไปนะคะ ก็จะให้อินเทอร์เน็ตฟรีสำหรับคนที่มารีวิวให้นะคะ ถ้าทุกคนนะคะทำตามกติกาแล้วนะคะ ก็ให้ลง เบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้เป็นภาษาไทยสลับกับตัวเลขก็ได้นะคะ เพื่อที่จะ ไม่ถูกลบจาก YouTube นะคะ อ่านะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะทำตามกติกาแล้วนะคะ ก็ทำการ ใส่เบอร์โทรนะคะ ให้เป็นเบอร์โทรของ AIS เท่านั้นนะคะ แล้วก็ใส่ให้มาถูก ต้องด้วยนะคะ ทั้งหมด สิบ หลักนะคะ เบอร์โทรนะคะ ต้องถูกต้องชัดเจนนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็มีความสุขในการเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ อินเทอร์เน็ตนี้นะอย่าลืมนะคะ อินเทอร์เน็ตนี้เป็นอินเทอร์เน็ตที่ เต็มสปีดนะคะ แจกให้หนึ่งกิกะไบต์ใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้านำไปปล่อย hotspot ร่วมกันหรือว่าไป เล่น เกมหนักๆนะคะ อินเทอร์เน็ตความเร็วของมันก็จะลดลงนะคะ อาจจะไม่ถึงวันก็ได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ